สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับผมวิธีการตั้ง control หนึ่ง control สอง นะครับของเจ้า Boss gt10 นะครับผมขั้นแรกนะครับผมให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับข้างๆกับ Reverb นะครับผมกดเข้าไปนะครับ มันจะเข้าหน้านี้ให้เรามาหมุนไอ้กลมๆนะครับ ข้างจอ หมุนมาที่อันที่สามนะครับอันนี้นะครับผมแล้วก็กด enter นะครับ เข้าไปเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็น CTL CTL หนึ่ง CTL สอง ก็คือตัวที่คุม control นะครับผมอตอนนี้ control หนึ่งนะครับ เปิด delay control สอง ผมใช้เป็นคอรัสนะครับเห็นไหมครับ ตัวไอ้ delay มันจะติดนะครับไอ้ที่สองนะครับก็จะเป็นคอรัสนะครับ ครับผมอ่าแล้วเราก็กดนี่ครับ exit นะครับออกอ่าแค่นี้นะครับผม control เราก็จะทำงานเรียบร้อยนะครับ